ด่วน ใต้ยังอ่วมฝนถล่มหนัก ส่วนเหนืออีสานอากาศเย็นลงแล้ว เตรียมเสื้อหนาวด่วนจ้า วันแรกของฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วนสั้นๆ กระชับเข้าใจง่าย คิดถึงช่องสายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน มาเช็คสภาพอากาศประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาวนั่นเอง เริ่มกันที่ภาคใต้ก่อนเลยนะคะ วันนี้ภาคใต้ยังคงต้องเจอฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เลยค่ะ โดยเฉพาะแถวจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี ใครที่อยู่โซนนี้ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมขังกันด้วยนะคะ จะออกไปไหนมาไหนก็ขับรถกันอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นก็สูงประมาณ 1 เมตร แต่ถ้าเจอฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงเกิน 2 เมตรเลยนะคะ ชาวเรือชาวประมงก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังสุดๆ ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไปก่อนนะคะ มาที่ภาคอื่นๆ กันบ้างค่ะสำหรับประเทศไทยตอนบน ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ มีลมแรงด้วยค่ะ เพราะมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมแล้ว ใครที่อยู่โซนนี้ก็เตรียมเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวมาใส่กันได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ และอีกข่าวสำคัญค่ะ เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงเฟิ่งเฉิน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ตอนนี้คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันนี้ คือ 23 ตุลาคมนี้ หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ย้ำนะคะว่าพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเราค่ะ หายห่วงได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูพยากรณ์อากาศแบบเจาะจงแต่ละภาคกันบ้างค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดอยู่ที่ 19-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือเบาๆ ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อากาศเย็นในตอนเช้าเหมือนกันค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส แถมมีลมแรงด้วยนะคะ บางพื้นที่ทางตะวันออกของภาคอาจมีฝนเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมแรงใช้ได้เลยค่ะ ภาคกลางมีเมฆบางส่วนค่ะ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็เกิน 2 เมตรได้เลยค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส และสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนค่ะ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะคะ ภาคใต้ยังต้องระวังฝนหนัก ส่วนภาคเหนือ ภาคอีสานและไทยตอนบน อากาศจะเย็นลงแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ